ดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเข้าเรื่อง ห้า เหตุผลนะคะ ที่ทำให้คนลดน้ำหนักไม่สำเร็จค่ะ ห้า เรื่องนะคะ หนึ่งเลยค่ะ ไม่มีเป้าหมายนะคะ อันเนี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ ลดไปแบบ ไม่รู้จะลดเท่าไหร่ ไม่รู้จะอยากรูปร่างยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าไปจะไปถึงตรงไหนเออนะคะ ก็คือการไม่มีเป้าหมายก็คือไม่รู้ว่า เออสุดท้ายแล้วเราจะไปยืนอยู่ที่จุดไหนนะคะ อันนี้สำคัญมากเนาะเป็นเลยเป็นข้อแรกเลยนะคะ ข้อหนึ่งไม่มีเป้าเนาะ และข้อสองนะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจค่ะเอออันนี้ก็เป็นเหตุผลหลัก อีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะคือบางคนนะจะต้องหาแรงบันดาลใจก่อนเลยนะคะว่าอ่ะ อะไรคือเหตุผลที่แท้จริงที่เราอยากลดน้ำหนักนะคะ ไม่ว่าจะอยากใส่เสื้อผ้าสวย อยากจะดูดี อยากจะให้แฟนรัก อยากจะกลับไปใส่กางเกงตัวนั้นสมัยเรียน เออ อยากจะ whatever นะคะ หรือแบบ ต่อให้เป็นเหตุผลที่โอเค อ่ะต้องการสุขภาพดีเนาะหรือแล้วก็ต้องการแบบ ไม่อยากไปหาหมอ เออไม่อยากมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลไขมันความดันอะไรแบบนี้นะคะเนาะจะต้องมี passion นะคะเนี่ยแหละต้องมีแรงบันดาลใจแล้วแรงบันดาลใจนั้นอะจะต้องเป็นแรงบันดาลใจที่คุณ ตื่นเต้น อยากจะทำมันจริงๆเนาะแล้วก็เออเขาเรียกรู้สึกอินนะคะอินอืมจะใช้คำว่ายังไงอินอะแบบ พอนึกถึงสิ่งเนี้ยแล้วฉันแบบ เออถ้าฉันเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีสินะอะไรอย่างงี้นึกนึกออกไหมเออเหมือน รู้สึกอะ feel ว่าแบบ เข้าไปข้างในอะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดมันเป็นเป็นแรงบันดาลใจที่อย่างแบบเออเหมือนคนอื่นก็อยากใส่เสื้อผ้าสวยแต่ไม่ได้อยากจริงๆนึกออกไหมมันจะต้องอยากจริงๆอะ มีอยู่คำหนึ่งนะคนเราถ้าอยากจริงๆอะไรก็ทำได้เออถ้าอยากจริงๆอะไรก็ทำได้นะเพราะฉะนั้น ที่คุณทำไม่ได้เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้อยากจริงๆอาจจะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ฉันไม่ใช่เป้าฉันเออคนทั้งโลกบอกว่าฉันต้องผอมแต่เอาแล้วโซวัตยังไงล่ะฉันไม่ได้พบว่า ว่าฉันอินฉันไม่ได้พบว่าเอ้ยฉันโอเคฉันไม่ได้พบว่าแบบ อ๋อเออฉันอยากจะทำมันตรงนี้นะคะอันนี้เป็นข้อที่สองเนอะ สามค่ะ ขาดความรู้และความเข้าใจนะคะในการลดน้ำหนักไม่รู้วิธีที่ถูกต้องเนอะ ไม่เข้าใจขั้นตอนกระบวนการไม่รู้การคำนวณอันนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องต้องศึกษาหาความรู้เนาะซึ่ง มีความรู้เยอะมาก channel นี้ก็เป็นอันนึงนะคะที่ให้ความรู้ด้านนี้ แต่ความรู้เยอะมากไม่จำเป็นจะต้องมาดูหมอพึ่งเลย เออ search ดูนะคะ คือคุณหมอออกมาทำทางด้านนี้เยอะมาก เพราะว่าจริงๆแล้วความอ้วนอ่ะถือได้ว่าเป็นโรคนะคะ เป็น disease อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคุณหมอที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราควรช่วยประชาชนช่วยประเทศชาติให้มันพ้นไปจากไอ้โรคความอ้วนนี้นะคะ แถมปัจจุบันนี้มันยังเป็นศัตรูกับโควิดอีกเนอะ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเป็นอะไรที่คนที่ออกมาทำคลิปเพื่อให้ความรู้อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือถือว่าเพื่อช่วยทุกคนเนอะให้พ้นไปจากโรคอ้วน ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะ แต่ทุกคลิปค่ะ ไม่ว่าจะหมอทำเทรนเนอร์ทำเนอะ หรือแม้กระทั่งคนขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะคะทำจะเลือกเวไหนนะคะ มันมีความรู้แบบเยอะเยอะมากนะ ให้ศึกษาเนอะแล้วก็เวอะมีเยอะมากนะคะ แต่ถ้าคุณขาดความรู้เนาะ ลดไปแบบมโน ก๊อปปี้คนคนอื่นนะคะ ก๊อปปี้สูตรอาหาร อันนี้ก็เป็นความล้มเหลวนะ ก๊อปปี้สูตรอาหารชาวบ้านเขาว่าแบบอ๋อสามสิบวันเขากินกันแบบนี้แหละ แล้วผอมอันเนี้ยก็จะมักจะล้มเหลวนะคะ สี่นะคะ ไม่ปรับ mindset ค่ะ mindset คืออะไร mindset ก็เหมือนกับ ไม่ว่าตัวเรานะคะ ในชีวิตของเราเลยจะเผชิญปัญหาเผชิญอุปสรรค มีเรื่องราวไม่ว่าจะดีหรือจะไม่ดีนะคะ ความคิดตอบสนองนะคะ และความเชื่อของเราเนาะ อันเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยนะคะ อีกจุดหนึ่งคือบางคนอะ เวลาที่มีคนถามว่า เออ อยากลดน้ำหนักไหม อยากอยาก แต่ <laughs> นึกออกไหม แต่หนึ่ง แต่สอง แต่สาม แต่สี่ หนูเป็นคนลดน้ำหนักยากเนาะ คุณนิยามตัวเองไปแล้วอะว่าน้ำหนักมันลงยาก มันก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ <laughs> เออ ความแปลกของมันอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยแหละ ถ้าคุณนิยามตัวเองไปว่า ฉันเป็นคนอ้วน แน่นอนค่ะ คุณจะไม่ผอม ถ้าคุณนิยามตัวเองว่า ฉันกินอะไรนิดเดียวก็อ้วน แน่นอนค่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้นะ อันนี้คือ mindset บางคนอะ คือ คือมี mindset แบบนี้จริงๆ อันเนี้ยแก้ไม่ได้นะคะ จนกว่าคุณจะปรับ mindset ของคุณเลยว่า ฉันผอมได้ และฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนผอม ฉันเป็นคนสวย เป็นจุด จุดที่ต้องปรับ ปรับและเปลี่ยนนะคะ ตราบใดที่คุณยังเชื่อว่า ฉันเป็นคนอ้วน ฉันเป็นคนน้ำหนักลดยาก ฉันเป็นคนกินอะไรนิดเดียวก็อ้วน ฉันแก่แล้วคงลดไม่ได้หรอก มันจะไม่มีวันทำได้นะคะ mindset สำคัญนะ ต้องปรับตรงนี้ด้วยนะคะ หลายคนทำแบบสารพัดวิธีทุกวิถีทางนะคะ แต่กับน้ำหนักไม่ลง เพราะจุดนี้เลย คุณไปนิยามตัวเองเรียบร้อยแล้วว่า อ๋อ ก็ ฉันเป็นคนอ้วนนะเออมันก็จะเป็นไปตามนั้นเลยนะคะก็ก็พอคุณบอกตัวเองอยู่พร่ำบอกทุกวันทุกวัน อ๋อต่อให้ฉันทำวิธีไหนยังไงฉันก็เป็นคนอ้วนใช่ไหม มันก็จะไม่มีทางผอม โอเคไหมคะเนี่ยถามว่าหมออะตัวหมอเองเนาะแต่ก่อนนะหกสิบแปดถามว่าแบบ ตอนนั้นอะพูดจริงๆไม่เคยคิดว่าตัวเองอ้วนเลยนะเออ แล้วก็ไม่เคยนิยามด้วยว่าตัวเองอ้วน คือถามว่าเออเคยพยายามทำวิธีทางนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างไหมเคยนะคะทำหลายสูตรหลาย step เพื่อที่จะหาว่าอะไรเหมาะกับตัวเองแต่สิ่งแรกที่หมอปรับเลยคือปรับ mindset ก่อนเนาะปรับเลยว่าอ๋อโอเคในเมื่อมนุษยชาติมีวิธีลดน้ำหนักแสดงว่าถ้าทำถูกวิธี มันต้องลดได้สินะ <laughs> เออตรงนี้ก่อนเลยอ๋อถ้าฉันทำถูกวิธีมันต้องลดได้สิวะเออแล้วหลังจากนั้นถึงมาตั้งเป้าถึงหา passion นะคะถึงศึกษาเนอะ step มันจะเป็นแบบนี้นะคะอย่างเงี้ยแหละเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรนะคะปรับ mindset ก่อนเนอะแล้วก็ค่อยตั้งเป้า หา passion นะคะ passion นะต้องหานะมันไม่ได้ว่าอยู่ๆนอนตื่นขึ้นมาโอ๊ยฉันมี passion แล้ว no คุณต้องถามตัวเองอืมถามตัวเองจริงๆเลยว่าอ๋อเออจริงๆแล้วทำไปทำไมวะ เออเนอะอ่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ <laughs> ข้อนี้ข้อนี้ก็สำคัญแทบจะสำคัญที่สุดเลยต่อให้มีทุกอย่างนะแล้วไม่ไม่มีข้อนี้ล้มเหลวไม่ลงมือทำ <laughs> นะห้าข้อนะคะไม่ลงมือทำนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะเออก็ก็คือไม่ทำสรุปนะคือไม่ทำเนาะเพราะฉะนั้นห้าข้อนะคะสรุปเลยหนึ่ง ไม่มีเป้า สอง ไม่มี passion สามขาดความรู้นะคะและความเข้าใจในวิธีการเนาะสี่ไม่ปรับ mindset และสุดท้ายห้าไม่ทำ <laughs> โอเคนะคะเพราะฉะนั้น ห้าข้อนี้นะเป็นสิ่งที่ทำให้การลดน้ำหนักล้มเหลวและเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะเรามาดูว่าห้าข้อไหนนะคะที่ทำให้คุณลดน้ำหนักสำเร็จนะวันนี้หมอพึ่งนะคะสวัสดีค่ะ